เธอถึงเล่าให้ฟังด้วยอาการที่แทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ว่าภรรยาของซานโตสกับแม่ของเธอเป็นคนฆ่าซานโตสและเธอยังเล่าต่ออีกนะครับว่าสองคนนั้นเนี่ยทำลงไปเพราะหวังจะฮุบที่ดินของเขาไปเป็นของตัวเอง สวัสดีครับมาพบกับผม Diamond Phachara
และฝนปัญญวดีค่ะ กับลึกลับจับมาเล่า EP ที่
143 ครับผม
ซึ่งสำหรับ EP นี้นะคะ แน่นอนว่ามีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็ยังคงให้ความสนใจนะ เรื่องราวเกี่ยวกับคดีของประเทศอินเดีย
ใช่ เพราะว่าเหตุผลที่เราเนี่ยหยิบเรื่องราวเกี่ยวกับคดีมารัวๆเลยเนี่ยแล้วรวมถึงเป็นคดีของอินเดียเนี่ยเป็นเพราะว่าที่อินเดียนะมันชอบมีเรื่องราวคดีที่แบบเป็นเรื่องลึกลับเนาะซึ่งมันก็ตรงกับคอนเซปต์ของรายการเราพอดีเราไม่ได้แบบเป็นรายการที่หยิบคดีฆาตกรรมมาเล่ามั่วๆเนาะพวกเราจะหยิบคดีไหนมาเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องราวความลึกลับหรือว่าต้องมีเรื่องราวอย่างน้อยเนี่ยจุดขายคือความน่ากลัวและความโหดเหี้ยมนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำสลับกันไปเนาะ บางอาทิตย์อาจจะเป็นคดี บางอาทิตย์มันอาจจะเป็นเรื่องลึกลับที่ยังไม่มีใครรู้แล้วก็ไขไม่ได้อะไรทำนองนั้นนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องราวที่ถือว่าน่าสนใจและน่ากลัวมากๆเลยของคดีในประเทศอินเดียคดีหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆที่ชอบหรือว่าอยากฟังเรื่องราวคดีอินเดียแบบนี้เนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้เนาะครั้งหน้าเราจะได้แบบนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังกันต่อไป
ใช่แล้วนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะที่เพื่อนๆจะไปฟังคลิปกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
แล้วเพื่อนๆสามารถมาติดตามรายการลึกลับจับมาเล่าของพวกเราได้ในทุกๆวันอาทิตย์แบบนี้นะครับก็กดปุ่มติดตามไว้อย่างที่น้องฝนบอกนะครับแล้วก็ทุกวันอาทิตย์เนี่ยถ้าคลิปยังไม่แจ้งเตือนหรือว่าอะไรก็สามารถกดเข้าไปดูที่หน้าช่องพวกเราได้เลยภายในวันอาทิตย์จะลงให้กับเพื่อนๆดูแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยเรื่องราวจะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามกันได้ในลึกลับจับมาเล่า EP นี้ครับ เช้าตรู่วันหนึ่ง มีคนโทรมาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนานดินีของเมืองบังคลอว่า พบศพใกล้โรงเรียนแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจึงรีบเดินทางไปยังที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุด เมื่อไปถึงเนี่ยก็ได้ยินเสียงหญิงสาวคนหนึ่งนะครับกรีดร้องสุดเสียงอยู่ตลอดเวลา โดยเธอเนี่ยเอาแต่พูดคำว่าผู้มันฆ่าลูกชายฉันผู้มันฆ่าลูกชายฉันซ้ำไปซ้ำมาอย่างน่าเศร้าศพนั้นนะครับเป็นศพที่ถูกฆ่ายัดกระสอบอย่างโหดเหี้ยมโดยมีบาดแผลคล้ายของมีคมบางอย่างซัดเข้าไปที่หน้าผากของเขาและยังมีรอยเชือกรัดคออีกด้วยชายคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าซานโตสอายุ 31 เจ้าหน้าที่นะครับเชื่อว่าเขาเนี่ยถูกฆ่าที่อื่นแล้วยัดกระสอบมาทิ้งเอาไว้ที่นี่เพราะว่าไม่มีร่องรอยการต่อสู้ขัดขืนใดๆเลย หลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่เข้าไปหาหญิงคนที่กรีดร้องอยู่ตลอดเวลาคนนั้นเนี่ยเพื่อสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นเธอถึงเล่าให้ฟังด้วยอาการที่แทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ว่าภรรยาของซานโตสกับแม่ของเธอเป็นคนฆ่าซานโตสและเธอยังเล่าต่ออีกนะครับว่าสองคนนั้นเนี่ยทำลงไปเพราะหวังจะฮุบที่ดินของเขาไปเป็นของตัวเองแต่ทางตำรวจนะครับไม่มีหลักฐานจะเอาผิดสองแม่ลูกคนนั้นได้จึงต้องควบคุมตัวไปโรงพักเพื่อรอการสอบปากคำต่อไปปกตินั้นนะครับซานโตสเนี่ยจะอาศัยอยู่2บ้านนั่นก็คือบ้านแม่และบ้านภรรยาของเขาที่อยู่ห่างกันออกไป เจ้าหน้าที่เนี่ยจึงไปค้นบ้านของภรรยาซานโตสดูว่ามีอะไรที่น่าสงสัยที่นั่นหรือเปล่าแต่สุดท้ายคนทั้งบ้านก็ไม่เจออะไรสักอย่างที่บอกว่าคนร้ายเนี่ยคือสองแม่ลูกตามที่แม่ของซานโตสนั้นบอกตำรวจนะครับจึงต้องกลับมาหาสองแม่ลูกรวมถึงแม่ของซานโตสเพื่อมาสอบปากคำหาความเชื่อมโยงและปมขัดแย้งระหว่างซานโตสกับสองแม่ลูกว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะมีอะไรหรือเปล่าถึงทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา แม่ของซานโตสนะครับได้เล่าว่าหลังจากการแต่งงานเนี่ยซานโตสก็ได้ถูกบังคับให้ย้ายออกจากบ้านของเธอไปอยู่กับบ้านของภรรยาของเขาแทนและจริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยไม่เคยมีอะไรกันซะด้วยซ้ำโดยอายุของซานโตสกับภรรยานั้นห่างกันค่อนข้างมากนะครับซานโตสเนี่ยอายุ31ส่วนภรรยาของเขาเนี่ยอายุเพียงแค่19เท่านั้นซึ่งก็ถือว่าเป็นช่องว่างระหว่างอายุที่ถือว่าห่างมากๆเลยทีเดียวแถมแม่ของซานโตสเนี่ยยังบอกอีกว่าภรรยาของซานโตสเนี่ยเป็นพวกที่ชอบไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นและเกาะลูกชายเธอกินเพื่อหวังเอาที่ดินและสมบัติของซานโตสโดยการบังคับให้เขาเนี่ยเซ็นยกให้กับเธออีกด้วยซึ่งในอินเดียนั้นนะครับคดีรีดไถให้ยกที่ดินให้เนี่ยมันมีเยอะมากๆเลยเนื่องจากมูลค่าที่ดินในบังกาลอนั้นนะครับมันสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดทุกปีจากการที่เมืองนี้เนี่ยเป็นศูนย์กลางทางไอทีนะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ไม่แปลกใจเลยนะครับที่คดีนี้เนี่ยสองแม่ลูกอาจจะเป็นฆาตกรตามคำกล่าวอ้างของแม่ซานโตสก็ได้ตำรวจเนี่ยที่ยังไม่มีหลักฐานอะไรนะครับจึงได้แต่กักตัวสองแม่ลูกเอาไว้ที่นี่ก่อนเรื่องแรกเนี่ยก็คือเพื่อรอการสอบสวนหรือว่าสอบปากคำนะครับส่วนเรื่องที่2เนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยของ2แม่ลูกนี้นะครับเพราะว่าถ้าปล่อยออกไปเนี่ยไม่แน่บางทีอาจจะไปโดนญาติของฝั่งซานโตสหรือว่าแม้กระทั่งแม่ของซานโตสนะครับทำร้ายหรือว่าหวังเอาชีวิตได้นั่นเองจึงต้องกักตัวไว้ที่นี่ก่อนเจ้าหน้าที่อาชญากรรมนะครับที่นำทีมโดยเจ้าหน้าที่ที่มีชื่อว่าโลหิตนะครับได้ฟอร์มทีมเพื่อสืบคดีนี้โดยเฉพาะโดยเจ้าหน้าที่โลหิตคนนี้เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องการสอบสวนสืบสวนเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมโดยเฉพาะเลยทีเดียวที่เขาได้มาทำคดีนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นคดีที่โหดร้ายและก็อุกอาจมากนะครับจากการที่ฆ่าแล้วนำมาทิ้งศพไว้กลางแจ้งให้ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้พบเห็นเพื่อสร้างความหวาดกลัวโดยมีผู้ต้องสงสัยหลักก็คือสองแม่ลูกภรรยาของซานโตสแต่คำถามก็คือพวกเธอเนี่ยทำจริงหรือเปล่า ศพมาอยู่ตรงนั้นได้ยังไงและเกิดอะไรขึ้นกับซานโตสก่อนที่เขาจะเสียชีวิตกันแน่ ตำรวจนะครับพบว่ามือถือของซานโตสเนี่ยถูกปิดเครื่องไปตั้งแต่ 3-4 โมงเย็น แต่เวลาที่ศพถูกนำมาทิ้งตรงจุดเกิดเหตุนั้นนะครับอยู่ที่ประมาณตี 2ถึงตี 5เจ้าที่เนี่ยจึงต้องหาให้ได้ก่อนว่าศพมาอยู่ตรงนั้นได้ยังไงโดยโลหิตนะครับนำทีมตำรวจเข้าไปในบริเวณที่พบศพตรงสี่แยกนั้นและกระจายกำลังกันเพื่อไปเรียกดูกล้องทุกตัวที่จะมองเห็นคนมาทิ้งศพบริเวณตรงนั้นเจ้าที่เนี่ยหาภาพจากกล้องทุกตัวในละแวกที่มองเห็นจุดทิ้งศพแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่พบเบาะแสใดๆไม่มีภาพไหนที่ชัดเจนที่จะเห็นได้เลยว่าศพมาอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเพราะจุดที่จะเห็นคนร้ายมาทิ้งศพตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีกล้องที่จะส่องไปถึงได้เลยมันเป็นจุดที่อับกล้องนั่นเองนะครับแต่ในระหว่างที่ตำรวจนะครับกำลังสืบหาตัวว่าคนร้ายในคดีนี้คือใคร เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้พบกับความลับบางอย่างเกี่ยวกับซานโตสซึ่งมันเป็นเบื้องหลังบางอย่างที่อาจจะเป็นต้นเหตุในการที่ทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้หลังจากที่ทางตำรวจนะครับเขาได้สืบทราบมาแล้วว่าเบื้องหลังของนายซานโตสคนนี้เนี่ยเขามีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยน่าจะถูกฆาตกรรมในคดีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังกันต่อไปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปในวิเคราะห์เคสครับผม
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งคดีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงพูดนะมันก็ดูเหมือนกับเป็นคดีฆาตกรรมธรรมดา แต่มันจะไม่ธรรมดาก็ตรงที่ว่าคนที่ถูกมาเป็นเหยื่อในคดีนี้เนี่ยมันเริ่มมีเบื้องหลังที่ค่อนข้างจะไม่ชอบมาพากลและ ซึ่งเดี๋ยวเราไปฟังกันนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนายซานโตสคนนี้เนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนกันแน่
อืม
รวมถึงตอนนี้ตำรวจก็สงสัยแล้วว่าคนที่อาจจะลงมือเนี่ยอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ แต่บังเอิญว่าคดีนี้นะมันพลิกไปมากกว่านั้นอีกนะ ซึ่งเรื่องราวมันจะสนุกขนาดไหนนั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูค่ะ เนื่องจากบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิดอะไรเลย ที่จะสามารถระบุได้ว่าตัวของคนร้ายเนี่ยเป็นใครที่นำร่างของนายซานโตสเนี่ยมาทิ้งไว้บริเวณนี้ตำรวจเนี่ยจึงได้มีการดูกล้องวงจรปิดในบริเวณอื่นๆใกล้เคียง เพื่อที่จะดูความเป็นไปได้ว่าก่อนที่เสียชีวิตตัวของนายซานโตสเองเนี่ยได้เคยมาในบริเวณละแวกใกล้เคียงแถวนี้บ้างหรือเปล่าและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังสืบประวัติอาชญากรรมของผู้เสียชีวิตด้วยนะว่าเขาเนี่ยเคยมีประวัติอาชญากรรมที่ไม่ดีอะไรมาหรือเปล่านะซึ่งมันก็น่าตกใจเลยแหละว่านายซานโตสเนี่ยเคยมีคดีที่เกี่ยวข้องกับการล่วงละเมิดทางเพศอีกด้วยซึ่งในตัวนี้เองยิ่งมันทำให้ตำรวจเนี่ยค่อนข้างแน่ใจนะว่านายซานโตสเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนดีก็ได้เพราะถ้าหากว่าตัวของเขาเป็นคนดีแล้วก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนและจากนั้นเนี่ยตำรวจเนี่ยก็ได้ย้อนกลับไปที่เกิดเหตุอีกครั้งนะเพื่อพยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐานว่ามันมีอะไรบ้างที่ได้พลาดไปหรือเปล่าหรือพอจะมีหลักฐานอะไรที่สามารถสืบไปถึงต้นตอของคนทำได้ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีสมมติฐานที่ตำรวจเนี่ยก็ได้ตั้งธงไว้แล้วหรือปักใจเชื่อไว้แล้วว่าจริงๆเนี่ยคนที่ก่อเหตุอาจจะเป็นภรรยาของเขาและก็แม่ของภรรยาก็ได้แต่เมื่อไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่จะมายืนยันสมมติฐานนี้มันก็ทำให้ความเป็นไปได้ของข้อนี้เนี่ยถูกปัดตกทิ้งไป ตำรวจจึงได้ย้อนกลับมาที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งแล้วก็ได้พบกับกระสอบที่นำมาใส่ศพเนี่ยแหละซึ่งมันก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแปลกๆนะเพราะหน้าตาของกระสอบใบนี้เนี่ยตำรวจเองก็คุ้นๆเหมือนกับเคยเห็นที่ไหนมาก่อนตำรวจเองเนี่ยก็เลยได้มีการเรียกนายอาซัดยาเดฟมาซึ่งเป็นชาวนาคนหนึ่งในพื้นที่บริเวณแถวนั้นเพื่อมาทำการสอบปากคำหรือว่าสอบถามนะว่าเคยเห็นกระสอบลักษณะหน้าตาแบบนี้หรือเปล่าโดยไม่ได้บอกก่อนนะว่ากระสอบใบนี้เนี่ยเคยใช้ใส่อะไรมาก่อนซึ่งทางตำรวจเนี่ยก็ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมว่ากระสอบชนิดนี้เนี่ยมันเป็นกระสอบอาหารสัตว์ที่มันเป็นอาหารแจกจากรัฐบาลโดยกระสอบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้หาซื้อกันง่ายๆนะเพราะว่ามันต้องมาจากการแจกของรัฐบาลเป็นครั้งๆเท่านั้นโดยคนที่ได้กระสอบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เลี้ยงวัวอยู่แถวชนบทซึ่งในกรณีนี้เนี่ยการที่พบเห็นกระสอบลักษณะนี้อยู่ในเมืองแสดงว่าจะต้องมีชาวบ้านเนี่ยนำมาใส่ผักผลไม้แล้วก็เอามาในเมืองอย่างแน่นอนและตำรวจเนี่ยจึงได้มีการถามต่อว่าแล้วอาหารสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นสำหรับคนที่เลี้ยงวัวเท่านั้นใช่ไหมเพื่อตอกย้ำแล้วก็ตีสโคปของผู้ต้องสงสัยอีกครั้งหนึ่งชาวนาเนี่ยก็ยืนยันเป็นเสียงแข็งเลยว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างแน่นอนตอนนี้เนี่ยตำรวจก็สามารถที่จะตีวงแคบในการสืบได้แล้วนะและวันถัดมาเนี่ยจึงได้มีการย้อนกลับไปดูที่กล้องวงจรปิดในละแวกใกล้เคียงอีกครั้งอย่างละเอียดซึ่งมันก็พบอะไรแปลกๆจริงๆนะเพราะว่าได้พบชายแปลกหน้าใส่กางเกงขาสั้นเดินเวียนไปเวียนมาตรงละแวกนั้นในช่วงระยะเวลา 5:00 พอดีตำรวจนี่จึงได้ไปที่บ้านของเขานะแล้วก็ได้พบว่าบังเอิญว่าชายคนนี้เนี่ยเป็นชายเลี้ยงวัวจริงๆมันก็ยิ่งทำให้ชายคนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในที่สุดซึ่งตำรวจเนี่ยก็เลยได้มีการสอบปากคำนายคนนี้นะจึงได้รู้ว่าชายเลี้ยงวัวคนนี้เนี่ยมีชื่อว่านายอนันต์ซึ่งตัวของนายอนันต์เองเนี่ยก็แน่นอนแล้วว่าก็คงจะไม่รับสารภาพอยู่แล้วนะเพราะการที่เขาถูกเรียกตัวมาแบบนี้ตัวเขาเองก็ยังงงๆอยู่ว่าตำรวจเนี่ยเรียกเขามาทำไมตำรวจเองเนี่ยก็ต้องมีวิธีการที่จะบีบบังคับให้เขาเนี่ยสารภาพโดยได้มีการให้เขาเนี่ยได้ดูกล้องวงจรปิดและก็ถามว่าชายในกล้องเนี่ยมันคือตัวเขาจริงๆใช่ไหมซึ่งเขาก็ยืนยันว่าใช่ตำรวจจึงได้ถามต่อว่าเขาเนี่ยมาเดินทำอะไรแบบนั้นในตอน 5:00 ตัวเขาเนี่ยก็ได้บอกกลับมาว่าเขาเนี่ยก็แค่มาซื้อนมก็แค่นั้นเองตำรวจจึงได้บี้ไปอีกว่าซื้อนมตอน 5:00 เนี่ยนะมันดูไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนเลี้ยงวัวทำไมจะต้องมาซื้อนมอีกล่ะทำไมไม่เอานมวัวของตัวเองที่เลี้ยงไว้เขาเนี่ยจึงได้บอกว่าเขาเนี่ยลืมคำสั่งซื้อนมของลูกค้าคนนึงเขาก็เลยได้เอานมของตัวเองเนี่ยให้ลูกค้าคนนั้นไปส่วนตัวเขาเองก็เลยได้ออกมาซื้อในช่วงเวลานั้นนั่นแหละซึ่งเขาเองก็จำไม่ได้หรอกนะว่าวันที่เขาออกมาเนี่ยวันไหนแต่ก็น่าจะเป็นช่วงอาทิตย์ที่แล้วละมั้งอะไรทำนองนั้นตำรวจจึงได้มีการเริ่มขู่ว่าอย่ามาทำเป็นไขสือแล้วก็อย่าโกหกเด็ดขาดนะไม่งั้นเนี่ยก็จะโดนฟาดอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าตัวอนันต์เองจะโดนขู่ขนาดนั้นตัวเขาก็ยังคงยืนยันแล้วก็ตอบเหมือนเดิมว่า เขาเนี่ยออกมาซื้อนมจริงๆแล้วก็จำไม่ได้ว่ามันประมาณวันไหนแต่ที่รู้แน่ๆก็คือว่าในวันนั้นที่เขาได้เดินออกมาซื้อนมเนี่ยเขาไม่ได้ออกมาเดินในตอนตี 5นะมันจะต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเพราะตัวเขาเองเนี่ยออกมาตอนตี 5:50 นาทีต่างหากซึ่งมันก็ประมาณเกือบๆใกล้เช้าแล้วนั่นเองตำรวจเนี่ยจึงได้ปล่อยตัวนายอนันต์ไปแล้วก็ได้มีการประชุมทีมเพื่อปรึกษาหารือกันอีกครั้งหนึ่งนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนายอนันต์คนนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นผู้กระทำความผิดจริงๆหรือเปล่าหลังจากการประชุมจบแล้วเนี่ยมันก็มีตำรวจนายนึงเนี่ยเขาก็ได้ตั้งข้อสันนิษฐานไว้ว่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้นะที่นายอนันต์เนี่ยเป็นคนที่ลงมือฆาตกรรมนายซานโตสเพราะว่าถ้าหากเขาเนี่ยกระทำจริงๆก็ไม่น่าที่จะมาออกมาเดินเล่นซื้อนมสบายใจเฉิบอะไรขนาดนั้น ตำรวจหลายคนเนี่ยก็เริ่มเห็นด้วยกับข้อสันนิษฐานนี้นะมันก็เลยกลายเป็นว่าได้ตัดนายอนันต์เนี่ยออกจากผู้ต้องสงสัยในที่สุดแต่แล้วตำรวจเนี่ยก็ต้องเครียดแล้วก็กดดันอีกครั้งหนึ่งเพราะมันก็เริ่มงงแล้วล่ะว่าจะทำยังไงดีเพราะตอนนี้ก็ภรรยาก็ไม่ใช่ชายเลี้ยงวัวคนนี้ก็ไม่ใช่มันก็ยิ่งตันไปอีกนะว่าแบบมันจะต้องหาหลักฐานอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะจนสุดท้ายคืนนั้นเนี่ยทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านเพื่อที่จะไปพักผ่อนและก็กลับมาลุยงานใหม่ในตอนเช้าและแล้ววันถัดมาเนี่ยทุกคนเนี่ยก็เริ่มมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งนะนั่นก็คือเริ่มดูกล้องวงจรปิดอีกว่ามันพอจะมีหลักฐานหรืออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะทีนี้เนี่ยด้วยความที่เราเนี่ยได้หากล้องวงจรปิดในละแวกนั้นเนี่ยระดับหนึ่งแล้วแต่ตำรวจก็ยังไม่เห็นความผิดแปลกอะไรก็เลยคิดว่าอาจจะต้องขยายวงกว้างในการดูกล้องวงจรปิดและเมื่อได้ขยายวงการดูกล้องวงจรปิดเนี่ยมันก็ปรากฏว่าพบอะไรบางอย่างเข้าจริงๆนะและสุดท้ายเนี่ยมันก็ปรากฏว่าเจอนายซานโตสจริงๆเขาได้เดินเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยมันก็เป็นบริเวณที่พบว่าสัญญาณมือถือของนายซานโตสเนี่ยถูกปิดไปซึ่งมันเป็นจุดสุดท้ายที่จะสามารถเช็คสัญญาณมือถือของนายซานโตสได้เขาเนี่ยได้เดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นพร้อมกับผู้ชายคนหนึ่งแต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเขากลับไม่ออกมามีเพียงแค่ชายคนคนหนึ่งออกมาจากบ้านนั้นคนเดียวแล้วก็มีภรรยาเนี่ยออกมาด้วยนอกบ้านชายคนนั้นได้ขี่มอไซค์ของนายซานโตสออกไปแล้วก็ไม่เจออะไรอีกเลยเมื่อทางตำรวจได้สืบต่อแล้วเนี่ยก็พบว่าชายคนนั้นเนี่ยที่เดินเข้าไปพร้อมกับนายซานโตสมีชื่อว่านายมันจูและภรรยาของเขาที่มีชื่อว่าสาวิตรีนายมันจูคนนี้เนี่ยเป็นคนขับรถ3ล้อและก็ยังเป็นเพื่อนบ้านของนายซานโตสอีกด้วยเมื่อได้ทำการเรียกนายคนนี้มาสืบสวนแล้วเนี่ยจู่ๆก็มีคำขอแปลกๆจากนายมันจูนะว่าขอโทรหาย่าหรือแม่ของเขาก่อนที่จะไปโรงพักด้วยกันซึ่งก็ได้มีการฝากฝังให้ย่าเนี่ยเลี้ยงดูลูกของพวกเขาแทนซึ่งจุดๆนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดแล้วนะเพราะตอนนั้นตำรวจเนี่ยต้องการเรียกเขาไปสอบปากคำก็เท่านั้นเองยังไม่ได้แบบมีการใส่ความหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นจากนั้นเมื่อทุกคนเนี่ยมาถึงสถานีตำรวจแล้วทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ได้มีการดูเทปนั้นต่อไปเรื่อยๆนะแล้วก็พบว่า ตัวของนายมันจูเองเนี่ยได้ขนศพออกมาจากบ้านหลังนั้นในตอนกลางคืนจริงๆ โดยมีทั้งตัวเขาและภรรยาเนี่ยช่วยกันหามศพขึ้นรถ3ล้อ เมื่อเห็นหลักฐานคาตาแบบนี้แล้ว นายมันจูเองเนี่ยก็ยอมรับสารภาพนะ และก็บอกว่าเขาเนี่ยจำเป็นต้องทำแบบนั้นลงไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังบอกอีกนะว่าตัวนายซานโตสเนี่ยไม่ใช่คนดีอะไรหรอกนะ เขาเนี่ยถึงได้ลงมือทำลงไปไงล่ะ เขาได้บอกว่าตัวของนายซานโตสเนี่ยเคยแอบถ่ายนายมันจูและภรรยาของเขาในห้องน้ำเมื่อ 5 ปีก่อน โดยตอนนั้นเนี่ยก็คือทั้งคู่กำลังจะอาบน้ำ แล้วก็ได้เอาคลิปนั้นเนี่ยมาแบล็กเมย์เขาเป็นเงินกว่า 300,000 รูปี ซึ่งนายมันจูเองเนี่ยก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปนะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็เป็นหนี้เยอะมาก ซึ่งการแบล็กเมย์ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ประมาณ 1 เดือน 2 สัปดาห์ ก็ต้องเอามาแบล็กเมย์อีก เรียกได้ว่าหาเงินมาเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องเอามาประเคนให้กับนายซานโตสอยู่ตลอดเวลาและนอกจากนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องเพียงแค่เรื่องเงินเท่านั้นนะ เพราะว่าตัวของนายซานโตสเองเนี่ยก็เคยขอที่จะมีอะไรกันกับภรรยาของเขาอีกด้วย และมันก็เป็นอย่างนี้อยู่บ่อยครั้ง มันก็เลยทำให้ตัวของนายมันจูเนี่ยรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนในวันเกิดเหตุเนี่ยมันก็เป็นวันที่นายมันจูเนี่ยได้นัดนะว่าจะเอาเงินเนี่ยมาให้ นายมันจูเนี่ยก็เลยได้โทรหานะว่าตัวเองเนี่ยมีเงินที่จะจ่ายนายซานโตสแล้ว ให้นายซานโตสเนี่ยมาหาเขาที่บ้านตามวันเวลาดังกล่าวหรือว่าในวันที่เกิดเหตุนั่นเองซึ่งในตอนที่นายซานโตสเนี่ยได้นอนดูทีวีอยู่อย่างสบายใจเฉิบเพื่อรอนายมันจูเอาเงินมาให้ เขาเนี่ยกลับหยิบขวานแล้วก็จามใส่หัวซะตรงนั้นเลย เมื่อตำรวจได้รู้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็ได้มีการถามต่อเองนะว่าในตัวภรรยาเองเนี่ยได้เห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือเปล่านะ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็ถูกจับไปในข้อหาคดีฆาตกรรมนายซานโตสนั่นเอง และตำรวจเนี่ยก็ต่างนำข่าวนี้เนี่ยไปบอกกับภรรยาของนายซานโตสรวมถึงแม่และก็ครอบครัวของนายซานโตสด้วยนะว่าสามารถที่จะจับกุมตัวคนร้ายได้แล้ว แล้วก็เพื่อเป็นการบอกด้วยนะว่าภรรยาของนายซานโตสเนี่ยไม่ได้มีการเกี่ยวข้องหรือว่ากระทำความผิดในครั้งนี้เพื่อลดความบาดหมางระหว่างสองบ้านนั่นเองคดีนี้เนี่ยจนสุดท้ายแล้วนะถึงแม้ว่ามันจะมีความยุ่งเหยิงนิดหน่อยแต่ตำรวจเนี่ยก็สามารถที่จะไขคดีได้แต่มันก็จะมีอีกเรื่องนึงนะที่ค่อนข้างจะน่าสงสารอยู่เหมือนกันเพราะว่าเมื่อทั้งคู่เนี่ยถูกจับเข้าคุกไปแล้วมันกลายเป็นว่าลูกๆทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องให้คนอื่นเลี้ยงดูนะซึ่งตัวของนายมันจูเองเนี่ยก็ได้มีการเหมือนเปิดใจเล่าเรื่องราวให้กับตำรวจฟังนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้แต่มันเป็นเพราะว่าแรงกดดันหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันบังคับให้เขาทำซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่กล้าสู้หน้าแล้วก็จะบอกลูกๆเกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปโดยตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะทำแบบนี้ด้วยแล้วก็รับไม่ได้ที่ลูกๆเนี่ยจะต้องมารู้ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นฆาตกรซึ่งคดีนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในอีกคดีนึงเลยนะที่ทางตำรวจฟังเองแล้วเนี่ยก็เห็นใจอยู่เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าถ้าหากว่าตัวนายมันจูเนี่ยได้นำเรื่องราวนี้มาแจ้งความกับตำรวจตั้งแต่ทีแรกมันอาจจะไม่เกิดการฆ่าเกิดขึ้นก็ได้แล้วก็คงจะได้รับความเป็นธรรมมากกว่านี้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้นะไดมันจูเองก็ตัดสินใจที่จะเป็นศาลเตี้ยแล้วก็ฆาตกรรมนายซานโตสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็เลยจะต้องรับผิดในคุกส่วนลูกๆเนี่ยก็ต้องให้ยายเนี่ยเลี้ยงดูกันต่อไป
ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคดีนี้ที่พวกเรานำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังกันนะครับ
ใช่แล้วนะคะก็เรียกได้ว่าจริงๆเนี่ยคดีนี้มันก็ทำให้ฝนเนี่ยรู้สึกอะไรหลายอย่างเลยนะ
อืม
ตอนแรกเนี่ยตำรวจเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วก็ชี้เป้าไปเลยนะว่าการฆาตกรรมในครั้งนี้เนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์สมบัติอะไรก็แล้วแต่ซึ่งตอนแรกฝนก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกันนะ
อืม
เพราะด้วยความที่แบบเอาง่ายๆเลยอย่างในไทยเองเนี่ยมันก็มีหลายครอบครัวเหมือนกันที่มีการแบบก่อเหตุอะไรหรือทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวเพียงเพราะว่าแบบอยากได้สมบัติกันอะ
ก็คือพูดง่ายๆฆ่าชิงสมบัตินั่นเองถูกไหม
ใช่ทำนองนั้นนะแต่มันก็กลายเป็นว่าคดีนี้เนี่ยตำรวจก็เสียเวลาไปกับประเด็นนั้นไปสักระยะหนึ่งเลยกว่าจะรู้ความจริงว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะ
ใช่ ใช่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเพราะว่าตัวของแม่ของผู้เสียชีวิตของซานก็คือซานโตสนั่นเองอะเนาะที่แบบประมาณว่าภรรยาของเขาแม่ของภรรยาของเขาเนี่ยเป็นคนที่ลงมือฆาตกรรมตำรวจก็เลยพยายามจะหาเบาะแสเกี่ยวกับ2คนนั้นอย่างเดียวเลยจนไม่ค่อยได้ดูว่าจริงๆแล้วถ้ามันไม่ใช่2คนนี้ล่ะอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้อะไรแบบเนี้ยก็เลยไปเสียเวลาไปเสียส่วนใหญ่นะ
อืม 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 ใช่แล้ว คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับคดีก่อนหน้านี้เนาะว่าตำรวจเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมีวิธีการทำคดีที่มันแตกต่างกัน คดีนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่เรายกมาเพราะว่ามันเรื่องมันน่าสนใจ
อืม
ตรงที่แบบว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของการฆาตกรรมแล้วก็ถูกทำอย่างโหดเหี้ยมแบบเนี้ยเราไม่ควรที่จะตัดประเด็นไหนทิ้งไปเลยไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงหรืออะไรแบบนี้เนาะเพราะอย่างกรณีนี้เองเนี่ยคนที่ถูกฆ่าตายเนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นทั้งคนที่ทารุณกรรมคนอื่นด้วยอะ
อือฮึ อืม แต่จริงๆแล้วพูดง่ายๆเนี่ยคดีนี้เนี่ยคนที่น่าสงสารอาจจะเป็นตัวฆาตกรเสียด้วยซ้ำเนาะเพราะว่าเขาทำลงไปเพราะเหมือนกับปกป้องครอบครัวตัวเองที่แบบ
อืม
มีการโดนรีดไถเงินจะไปแบล็กเมล์นู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยแล้วจนสุดท้ายอะสิ่งที่ผิดก็คือเขาเลือกที่จะไม่เข้าหาตำรวจเนาะ
อืม
ไปลงมือแบบใช้ศาลเตี้ยของตัวเองแล้วพอโดนจับก็เลยกลายมาเป็นว่าคนที่แย่ที่สุดก็คือครอบครัวของเขาก็คือลูกๆเนาะ
มันต้องมารับรู้ว่าจริงๆแล้วพ่อแม่ของตัวเองเนี่ยเป็นฆาตกรนะ
อืม อืม
ซึ่งเรื่องนี้เรียกได้ว่ามันก็ทำให้แบบความคิดเห็นค่อนข้างจะหลากหลายมากเลยถ้าเพื่อนๆฟังจบแล้วนะมีความรู้สึกยังไงนะและก็คิดว่าใครน่าสงสารกว่ากันระหว่างคนที่ถูกกระทำหรือว่าคนที่เป็นผู้กระทำนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกับพวกเราได้เหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วส่วน EP หน้าเนี่ยเพื่อนๆอยากจะฟังเรื่องราวแบบไหนจะฟังเป็นคดีฆาตกรรมแปลกๆคดีฆาตกรรมโหดๆหรือว่าอยากจะฟังเรื่องราวลึกลับแบบอื่นๆบ้างเนี่ยเพื่อที่จะให้ตรงคอนเซปต์รายการเราเนี่ยเพื่อนๆขอ request มาใต้นี้ได้หมดเลยนะเพราะบางทีพวกเราก็ตันเนาะไม่รู้จะทำเรื่องอะไรก็ใครที่อยากจะฟังเรื่องอะไรแล้วแบบอยากจะให้พวกเรานำมาเล่าเพื่อแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นฟังกันต่อเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกพวกเรานะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยอ่านทุกอันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีอาจจะไปไล่ตอบทุกคนไม่ไหวเท่านั้นเองนะครับ
ใช่แล้วนะคะก็ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะคะแต่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe เนาะก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดๆไปในอาทิตย์หน้านั่นเอง
ใช่แล้วครับเพื่อนๆสามารถรอติดตามรายการของพวกเราได้ใน ทุกๆวันอาทิตย์แบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าพวกเราเนี่ยลงคลิปในวันอาทิตย์เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูในหน้าช่องเลยหรือว่าจะกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนก็ได้นะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่พวกเราเนี่ยลงคลิปปุ๊บมันจะเด้งแจ้งเตือนในทันทีเลยทีเดียว
ก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะเอาไว้สำหรับพูดคุยคอมเมนต์กันเนาะในเพจลึกลับจับมาเล่าใน Facebook นะคะมีการอัปเดตไปเหมือนกันว่าในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเราจะทำเรื่องอะไรนะคะก็ไปพูดคุยกันได้ค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ